เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไม่ชมเลือกซื้อกันนะครับคันนี้ Toyota Vios ครับ Toyota Vios โฉม Ivory ครับตัว S Ivory ภายในสีครีมลายไม้ท็อปสุดครับเป็นตัว Limited นะครับทำมาจำกัดครับ สีครีมลายไม้ครับท็อปสุด รถบ้านสภาพดีน้ำมันล้วนๆครับไม่แก๊สภายในสวยสมบูรณ์ครบภายนอกสีสันเงาฉ่ำสภาพดีทั้งภายนอกภายในเลยนะครับคันนี้สุดคุ้มครับ ราคาคุ้มมากๆไมล์ดิจิตอลเลยครับ ตัวรถแทบไม่มีริ้วรอยเลยไม่เคยติดแก๊สไม่เคยอุบัติเหตุ สีสันก็ยังสวยครับสีภายนอกเงางามเดิมบางครับล้อแม็กของโรงงานครับแม็กโตโยต้าแท้โรงงาน สภาพสมบูรณ์ครบๆนะครับ กับราคาเพียง 69,000 บาทเท่านั้นเองสุดคุ้มครับรุ่นนี้ หน้าเต็นท์หน้าตลาดอยู่ 8-9 หมื่นนะครับตอนนี้ขายเพียง 69,000 บาท ระบบความปลอดภัยครบถ้วนนะครับมี Airbag มีระบบเบรก ABS แล้วก็ยังมีประกันชั้น 2 ด้วยไปขับขี่แบบสบายใจได้ครับเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ ท่านใดสนใจติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยนัดดูรถนัดทดลองขับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ